สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านทุกคนนะครับ ก็วันนี้เป็น มีด ที่7นะครับ ฝั่งที่ผมกรีดฝั่งโน้นนะครับ8มีดนะครับ ฝั่งนี้7มีดนะครับ ทีแรกว่าจะขายตั้งแต่6มีดแล้วนะครับ ก็เลย รอ ราคาประมูลนะครับ ขายหลังราคาประมูลครับ ถึงจะได้ราคาดีนะครับ ก็เลย เปลี่ยนวันขายนะครับ วันนี้ก็มาทำคลิปเกี่ยวกับ มีดพญางูดำนะครับที่ FC ขอมานะครับ นี่นะครับ มีด ตาพญางูดำมีใครเห็นบ้างไหมครับ นี่นะครับ จะเป็นรูปงูนะครับ ก็ทรงนี้เลยนะครับ นะครับ ตรงนี้จะเป็นเบนนะครับ จะเป็นคองูนะครับ ใบมีดก็ แบบนี้นะครับ โค้งมนนะครับ หูมีดนะครับ อันนี้แต่งมาพิเศษสำหรับ ใช้ กับตัวเองนะครับ เวลากรีดนะครับ มันจะออกเต็มร่องมากเลยนะครับ เต็มร่อง เต็มคลองนี่นะครับ คลองกรีดนะครับ จะเต็มเลยนะครับ ช่วงหลังๆผมไม่ได้ใช้เลยนะครับ มีด พวกนี้นะครับ เพราะว่า เป็นมีดสะสมสำหรับผมนะครับ เพราะว่า มันเป็นทรงมีด สวยนะครับ ก็เลย ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ถ้า FC ขอมาผมก็จะ หยิบจับออกมาใช้เป็นบางครั้งนะครับ มีด ตราพญางูดำนะครับ กับตาสองจอกนะครับ ผมเก็บสะสมนะครับ เป็น ความชอบส่วนตัวนะครับ ก็เลยสะสมไว้นะครับ ประมาณนี้ครับ วันนี้ก็เลยจัดมาให้หนึ่งคลิปนะครับ ก็มารับชมกันเลยครับ นี่ครับ วิธีจับผมก็ เหมือนเดิมครับ จับตรงกลางนะครับ ก็ นี่ครับ อาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เพราะว่า แสงไฟมัน แยงนะครับ ก็เลย ประมาณนี้ครับ เดือยเล็กๆนะครับ ครับวางลงไปเลยนะครับ ก็ ปัก เข้าไปนะครับ อาจจะเห็นไม่ชัดนะครับ ก็ขอโทษขออภัยนะครับ นี่ครับ เวลากรีด น้ำยางจะออกเต็มร่องเลยนะครับ เห็นไหมครับ เพราะว่าผมแต่งมาโดยเฉพาะเลยนะครับ ก็เริ่มสว่างนะครับ อันนี้ต้นเล็กครับ เห็นไหมครับ FC บอกว่า กระตุก มีด ตาพญางูดำให้ดูหน่อยนะครับ ก็จัดไปเลยครับ นี่นะครับ ประมาณนี้ครับ นะครับ อันนั้นก็จะเป็นสับปะรดนะครับ ที่เป็นแถวๆนะครับ ตรงกลาง ก็ปลูกไว้เยอะ พอสมควรนะครับ ประมาณ ไร่กว่าๆน่าจะได้นะครับ การจับมีดนะครับ แต่ละคนอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ จับยาวก็ได้ครับ จับด้ามแต่ มันจะไม่ถนัดนะครับ แต่ก็ทำได้นะครับ ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ น้ำยางเต็มร่องเลยนะครับ มีด ผมแต่งมาโดยเฉพาะเลยนะครับ แต่งพิเศษเลยนะครับ แต่งไว้ดูเล่นนะครับ เพราะว่า เป็นมีดที่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ แต่ เวลากรีดนะครับ ก็ กรีดง่ายนะครับ กรีดง่าย น้ำยางออกเต็มร่องนะครับ รับคมเร็วนะครับ ใบมีดเป็น เหล็กกล้าเยอรมันนะครับ ถ้าจับตรงกลางนะครับเสียงมันจะดังนะครับ เสียงจะดัง แบบว่า เหมือนมันไม่คมอะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่าจับมือเดียวด้วยนะครับ ถ้าจับ ปลายด้ามนะครับมันก็จะ เสียงก็จะเบาลงนะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าจับตรงกลางนะครับเสียงจะดังนะครับ มาฟังกันเลยครับครับ ประมาณนี้ครับ ก็จัดมาให้แล้วนะครับ สำหรับ FC ที่ขอมานะครับ ให้ดูยาวๆเลยครับ เผื่อจะเป็น แนวทาง ให้ไป ทดลอง ฝึก กรีดดูนะครับ ทำตามผมเลยนะครับ ก็วางลงนะครับ นี่ครับวางลง ครับ งัดขึ้น คนที่ฝึกใหม่ๆทำช้าๆก็ได้ครับตวัดขึ้นตวัดขึ้นแบบนี้นะครับ อันนี้ต้นเล็กนะครับเปลือกแข็งต้นนี้ ครับ ตวัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้นะครับ ถ้าใครเริ่มทำใหม่ๆนะครับ นี่ครับ วางลงตวัด ครับ ยกขึ้น ยกขึ้นนะครับ ยกมีดนะครับ ประมาณนี้ครับ ทำง่ายมากเลยนะครับ ถ้า เรา ทำเป็นแล้วนะครับ ก็เร่งความเร็วนะครับ แบบนี้นะครับ ไม่ต้องเร็วมากนะครับ ตาม ลำดับนะครับ ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เร็วขึ้นประมาณหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับ ลองทำดูครับ นี่คือตะขอ แกะขี้ยางของผมนะครับ ชอบก็กดไลค์นะครับ กดติดตามผมด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ก็ สั่นกระดิ่งมาเลยนะครับ สั่นกระดิ่งมารัวๆครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ ก็ขอบคุณมากๆครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้จบไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ